หก ปทุมฉทนิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปทุมฉทนิยเถระ พระปทุมฉทนิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า แปดสิบสาม เมื่อพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกพระนามว่าวิปัสสี เป็นบุคคลผู้เลิศ เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้าถือดอกปทุมที่บานดีแล้วบูชาที่จิตกาธาร แปดสิบสี่ เมื่อมหาชนยกพระพุทธสรีระขึ้นบนจิตกาธาร จิตกาธารสูงขึ้นจนจดนภากาศ ข้าพเจ้าได้ทำหลังคากั้นไว้ในอากาศเหนือจิตกาธาร แปดสิบห้า ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า แปดสิบหก ในกัปที่สี่สิบเจ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าปทุมิสสระ ทรงเป็นใหญ่มีชัยชนะในทวีปทั้งสี่มีพลานุภาพมาก แปดสิบเจ็ด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปทุฉัทธนิยเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ปทุมฉัทธนิยเถราปทานที่หกจบ